ສະບາຍດີຍາມໃດບາດນີ້? ໂອ້ຍ ຄືວ່າຍາມເຊົ້າ ເປັນ 10 ໂມງອະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ວັດ ແຍກຈານໂຕທີ່ໃສ່ໝາກພິກກັບບໍ່ໄດ້ໃສ່ນັ້ນລູກ. ບໍ່ ໂຕທີ່ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝາກພິກກັບອັນໂຕທີ່ໃສ່ໝາກພິກນັ້ນໄດ໋. ໂຕນີ້ໂຕບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝາກພິກບໍ່ນີ້? ລິ້ນໝູນັ້ນ. ນັ້ນ ແຍກອອກແມ່ ກູລືມບອກ. ເອົ້າ ໂອ້ຍ. ໂຕທີ່ບໍ່ໃສ່ໝາກພິກນຳ ໂຕທີ່ຍ່າງຢູ່ນະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝາກພິກບໍ່?
ໃສ່.
ສູພາກັນຊຶງລຶງຢູ່ຫຍັງຢູ່ໃນຕູບນະສູ ຈົນ 10 ໂມງເນາະ ຈະບໍ່ພາກັນກິນເຂົ້າ ຖ້າເມຍເຖົ້າບໍ່? ຕາບ້າ ມຶງຝັນເອົາ ຄັນຖ້າເມຍເຖົ້ານັ້ນ ມຶງຢ່າຝັນວ່າເມຍເຖົ້າຊິມາເຮັດຢູ່ເຮັດກິນມຶງກິນນັ້ນ. ແນວກິນກໍມີຢູ່ໃນຕູ້ ຊື້ມາໄວ້ໃຫ້ແລ້ວ ພາກັນມາເຮັດ ມາພາກັນຊຶງລຶງຢູ່ ຈີໂນ່ແຮ່ງຄັກ. ເອົາໄປໃຫ້ສາວອັນນັ້ນເນາະ ບອກເຂົາ ສາວສຸກແລ້ວເດີ ໂຕນັ້ນບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝາກພິກ ຢ່າໃຫ້ມັນໄໝ້ເດີ ມົວແຕ່ຊຶງລຶງ ໃຫ້ມັນໄໝ້ຊະ. ຍ່າງຜ່າແນ່ສູ້ໃຫ້ນະ. ทำไมหรอ เอาอะไรหรอ ເອົາຫຍັງ? ຮະ? ໂອ້ຍ ໂອ້ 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 ຫາຂ່າວໂພດ.
ເງິນຈາດີນະ.
ອ້າວ ແມ່ນບໍ່?
ເອົາມາອີກເນາະ.
ໂອ້ຍ ກູຈົນຕື່ນເບິດ ຕາຍໜາວມຶງ.
ໄຂ່ເປັດຕົວສອນມາຫັ້ນແຫຼະນະ.
ສອນ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໝາກພິກບໍ່ນີ້?
ໃສ່.
ອັນນັ້ນຄືຈັ່ງວ່າເຄິ່ງກັນຢູ່.
ย่านบักน้อยมันอยากกินลิ้นหมู อีเอื้อย เอื้อย ลิ้นหมูน่ะเบิดแล้ว ลิ้นหมูน่ะเบิดแล้วแม่นบ่ เอื้อย เอาต้มเอี่ยนออกมาให้กูแหน่ สงสัยอยู่ในหั่นแหละ กูลืม กูหากะคึดพ้อ เออ กูสิอุ่น เอามาค่ะ
วัดกูเนี่ยพ่อมึง หวาย
เตรียมกระทะนำ เออ จักหน่อยก่อน ย่างแล้วก่อน จะไปอุ่น พี่น้องป้องปาย ผู้นั้นน่ะต้มเอี่ยนฉัน เห็นบ่ น่าอร่อยไหมล่ะเธอ มันจะแซ่บที่สุด ไปงานทาสอีห้าง เฮาก็ไปสั่งต้มเอี่ยนกิน <coughs> เมียเฒ่า เมียเฒ่าบ่ได้ลงมาเลยบ่ หือ 10 โมงเลย ไปแล้วไปเลยบ่เมียเฒ่านะ บ่โน่ เมียเฒ่ามึงนั่น
ขี่รถขึ้นมาไวๆ
กูย่านอีแม่เจ็บอยู่จักเทื่อ กับรถไฟฟ้านะ เพิ่นสิบ่จักจังหวะ ขี่รถสัตว์ไปตรวจๆ บ่ เป็นตาไหม้แท้เนาะ มาสับบักแตงนี่ โอเค เอาออกใส่หม้อนะนะ เอี่ยนกูน่ะอ้วน หลายมื้อแล้วเอี่ยน มันคือสิแตกกะดอกกะเดี้ยทะลัง โหดโพ คุณพี่กับคุณป้าแห่งกัดนี่อยู่เด้อเดี๋ยวนี้
ซั่วกบ
ซั่วกบก็ไปอุ่น ต้มเอี่ยนก็เอาไปอุ่น อุ่นอันนี้ก่อนไปยัง เดี๋ยว เอาหม้อไปเก็บก่อน นี่อุ่นอันซั่วกบก่อน แล้วก็เทซั่วกบออก แล้วเอาเอี่ยนลงนี่ ตำบักแตง ของกินก็มี สูนี่ กะปูกะมี ไปขุดมาแล้วกะพากันเฮ็ดกินกว่า ใส่ น่ะ อันนี้บ่ได้ใส่หมากพริกโตนี้นะ ใส่บ่โตนี้ โอ้ย โพด อีหยังน่
ะ เพิ่มพริก
มันจะกลายเป็นยำบ่ ขี้แกบ บักไคสิเอาขี้แกบมาใส่มันข้าวโพด เอาใส่อันหมากโม
ปลูกโมบ่เป็น
เขาปลูกแล้ว อย่าให้มันไหม้เด้อเนาะ อ้วนมาซอยหมูให้ลูก ซอยๆ เนาะ มีดนะ โอ้ อยู่กระโตกอันบักหุ่งนะ
มีดโตเข้าจักหายไปไสเบิด บ่ได้มีโตเข้า เหลือแต่มีดขี้เมี่ยง เหลือเล่มเดียวนี่
เอาไปถิ่มเด้อสู มีดขี้เมี่ยงเด้อ เอาไปไว้อยู่พู้น
หลายคนใช้
อยู่นอกพู้น <coughs> คือไหม้แท้จีโน่ จีโน่ ให้มันไปทำงานอันร้านอาหาร เข้าเตาย่าง
ได้บ่จีโน่
บ่ผ่านดอก
ไหม
โดนไล่หนีตั้งแต่วันแรก
ของมาเฮ็ดไหม้ ตายหน่อมึงเอ้ย บางนี่กะเบิ่งดูผู้ซอยกะลึดหน้าลึดหลังอยู่
คันเป็นเด็กเสิร์ฟก็เสิร์ฟผิดโต๊ะโดนด่าอีก
น่าสิหนูไปเป็นช่างม้างรถจ้ะ
เฮ็ดจานเขาแตกอีกก็เสียเงินอีก
ตาย มึงถึงหักเงินเดือนอีกหนูเอ้ย
ไปแบกข้าวสารแบกปูนเถอะ
ไปแบกข้าวสารพุ้นสู ไป
ไปผู้เดียวก็ได้
เก็บขึ้น เพราะมันตกนะ
ลองของนะ
เช้าหนูเอ้ย
50-60 โล
เก็บขึ้น
70 80
สอบเดียวมันก็แบกขึ้นบักหนู
เอามา เอามานะ มันสุกแล้วนะ ตอนนั้นนะ
สอบเดียวก็
ตำบักแตงกับปิ้งหมู
ไปทดลองแฮงนะ
เอาจานมา จานมาเร็ว
ๆ สอบเดียวกูว่าล้มตึงแล้วลงบ่
มันสิค่อยแบก มันไหลจากสายพานมาตึ้มตึ้มตึ้ม ยกทันกะทัน บ่ทันกะทับหัว
เอาเทใส่
มันเฮ็ดกับเครื่องมา มันสิมาแบกเทื่อละกระสอบ ต้องไว คิวไผคิวมัน
บ่ทันกันแล้วหนู
เอาทันกะโตนตึ้มตึ้มตึ้ม
ไปได้ ไปได้ ชมดอกเมื่อกี้
ไปโลด
นั่นแหละ บ่อนมันสิได้เงินสู คนละ 250
เออ
ไปบ่
เดือนหนึ่งก็ได้
ไปเนาะ สองคนไปบ่
อ้วน มึงสิไปบ่
ไป ไป ไป
ไม่ใช่แล้วก็สิ
นอนตื่นสายก็โดนไล่
ได้ นอนตื่นแต่เช้าๆ
เขาตื่นตั้งแต่ตี 5 พุ้นล่าง
กูน่ะกูบ่ไปอีหนู
เฮาสิปลุก กูบ่มา เฮาตื่น
ไป
ไปดองพริกนะกูบ่มา
ไปล้างหน้ากลับมายังนอนขด
8 โมงกว่าลุกมา เพราะว่ายังนอนขดอยู่ในห้อง ตื่นมาน่ะจื่อเด้อจีโน่ บอก อย่าให้ลำอีก คันลุกมาน่ะปิดไฟ เห็นอยู่ไฟอยู่เทิงหัว
ก็ตื่นแต่ตี 2 ตี 3
เออ
ทันบ่ ทางนี้บ่ทันได้นอนซ้ำ
บ่มีหนูต้องนอน บ่ต้องลาดนอน
ตื่นตี 4 เพื่อเนี่ยนะอาจารย์
พอลุกตี 2 ตื่นตี 4
กูขี้เดียดมึง สุกเบิดแล้วบ่จักหา เราเอามาปาดก่อนดู แล้วเอาไปวางใหม่ ปาดเบิ่งดูหา มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง อีหยังอันนั้น
มึงกูบ่นอนซ้ำหนู
หมู
บ่นอน
ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
บ่ได้เลยเนาะ
ใส่ ปาดออกแล้วก็ไปวางใหม่
กูน่ะกูบ่ไปงานอย่างนี้
ปาด ปาด